ตอนที่ 13 ได้เวลาคลิกแล้วลาก
เด็กๆจ๊ะ เล่นเกมต่อศัพท์กันไปก่อนนะ เดี๋ยวครูไปเข้าห้องน้ำก่อน
ครับ แบ่งปัน เราไม่อยากเล่นเกมเติมศัพท์แล้ว อ้าวทำไมล่ะ ไม่สนุกเหรอ ก็สนุกดี แต่พอดีอยากเล่นเกมจิ๊กซอว์มากกว่า หรอ งั้นเราเปลี่ยนเกมเล่นกัน ทำไมคลิกแล้วภาพมันไม่ต่อกันเลย ไหน ปันขอลองทำบ้าง ใช่ ภาพไม่ต่อกันเลย
ไงจ๊ะ พอดี แบ่งปันงงอะไรกันอยู่
คือว่าพอดีเปลี่ยนเกมมาเล่นเกมจิ๊กซอว์แต่คลิกยังไงภาพก็ไม่ติดกันเลยค่ะ
ก็ครูยังไม่ได้สอนเลยนี่จ๊ะ แล้วจะทำกันได้ยังไง เด็กๆจ๊ะ ครูจะสอนวิธีการใช้เมาส์เพื่อให้เด็กๆได้เล่นเกมจิ๊กซอว์กันนะจ๊ะ Drag and Drop คือการกดเมาส์ที่ปุ่มซ้ายค้างไว้ ลากไปแล้วปล่อยค่ะ
วันนี้พี่เมาส์มีโปรแกรมสนุกๆมาให้น้องๆฝึกทักษะแบบ Drag and Drop กันครับ รูปที่เห็นนี้เป็นเงาของอะไรเอ่ย